สวัสดีครับ ช่องพาย love มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาเด้อมาเอาแนวมันไปไหวมาเอาในมันไปวานเด้อ มาเอาแนวขี่ข้านไปไหวแต่ตื่นสวยเด้อแอวยาวๆจังสี่ มาดูแอวยาวๆได้กินนม มี เอฟ ซี ถามว่าแม่ เอฟ ซี ถามว่าชาย love กินนมวัว ช้างกินนมวัวได้เหรอคะ อันนี้แม่เลิฟกับบ่ฮู้นะพี่น้องแต่ว่าแม่เลิฟให้กินนมวัวกะ เลิฟก็ ไม่เป็นอะไรนะคะถ่ายปกตินะคะ เพราะว่าแม่เลิฟกับเพิ่งให้เลิฟกินนม นมวัวนม ถั่วเหลือง พวกไวตามิลจังสินะพี่น้องก็กินได้ไวตามิลนะคะไวตามิลก็กินได้ ไวตามิล เล็กตาซอยกินได้ค่ะนมถั่วเหลือง ดูพี่ป๋อง กำลังเห็นแดดกำลังเห็นแดดครับแดดกำลังมา พี่ป๋องทำอะไรครับ ตัวกลมๆหนาวไปหลายวัน พอพอแดดพี่น้องกำลังพอแดด พี่ป๋อง กำลังเห็นแดดพี่น้องแดดกำลังออกโอ้ย แดดออกอะคือจังแดด แดดบ่จ้านะพี่น้องแดดครึมๆ ขอบคุณของฝากนะครับของฝากมาแล้ว มาแล้วนะครับ นมมาเพิ่มอีกแล้วสามลังนะครับ จะเป็นนมวัวหรือว่าเป็นนมถั่วเหลืองเลิฟก็ทานได้นะครับ ทานได้ ถ้าเป็นจะเป็นนมถั่วเหลืองก็คงเป็นไวตามิลเนาะไวตามิล ไวตามิลแม่เลิฟเคยให้กินอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้มาก แต่กินนมวัวก็ไม่เป็นไรค่ะชายเลิฟก็ไม่เป็นไร ก็กินได้อยู่ แต่แม่พิมพ์ไม่กิน คุณนายพิมพ์ไม่กินเลย โอ้ยกำลังพอแดดยืนตากแดดกันพี่น้องบ่ได้พอแดดโดนหรอก พี่ป๋อง แดดออกอีพอกับไปหาอ้อยเหรอ ลูกไส้ ลูกไส้ขาดน้ำตาล พ่อไปหาอ้อยแล้วครับ พ่อไปหาอ้อยมาให้คุณชายแล้วเด็กมีอ้อยบ่ ให้พ่อหาอ้อยได้เด้อเลิฟ เดี๋ยวมาไว้ให้กิน แอวยาวๆ แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ก็บ่ถือแดดบ่ได้อาบน้ำเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง หนาวครับหนาว อุ้ยท้องคือปุ่งเลย <laughs> กินนมตอนเช้าหมดไปแล้ว บรรยากาศดี สดใส ฟ้าแจ้ง สิพาไปอันเลิฟไปเล่นน้ำนองเหลินนะคะ แต่ตอนนี้ก็ให้ดินมันเหือดเหือดน้ำก่อนพี่น้อง ยังดินยังแฉะอยู่เลย ดินมันเหือดน้ำเสียก่อนนะครับ วันนี้ยังแฉะแฉะอยู่ พี่ป้อง อะ อะไร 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 ป้อง อะไร นี่ยัง เอาป้อง นี่ยัง หืมอะไรปะโตปะเต เอากระจงหน่อย เอา คือกระจงหน่อยเนาะ <laughs> เอา เอาตัวอะไรครับ เอาหูตั้งหางซี่ เอาหางไม่มีครับ ตูชี้ อะไรป้อง อะไรวะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว พี่ป้อง ป้อง อ่ะ เรือทำอะไร พี่ป้อง ป้อง อะไรอะไร ฮะป๋อง กระดากกระดากเลิฟเลย กระดากเลยนี่ กระตูนเลิฟเลยนี่ ดูท่ายืนกิน ท่ายืนกินก็ กินขาดแล้วท่ากิน โอ้ยน้ำไม่ได้อาบ หมุน <coughs> หมุนอกลอกเลยเลิฟ อารมณ์ดีครับ ยืนกินเต้นกิน แค่ว่า ไปยืนไกลแท้นอ ไปยืนไกลแท้นอโอ้ยเอ้ย บ่ย่านเหินเนี่ยบ่ ถ้าเก่งแท้ลองเบิ่งเอาปอง เอา เย้ ระวังนะขาเขาก็มีนะ <laughs> ปองเอ้ยตัวน้อยๆ แม่พิมพ์แม่พิมพ์ เลิฟไปเลิฟเลิฟ ปัง จัดการเลิฟสิ จัดการเลิฟสิ เอาเอาบังเอาบังเอาเอาเลย เอาเลย เอาปังเอา <laughs> ไม่ค่อยมีอารมณ์ ไม่ไม่ค่อยมีอารมณ์เลยคุณ คุณพี่ป๋องนี่ หมดสภาพแล้วบ่คุณพี่ป๋องฮะ หรือป๋อง แก่แล้วพี่ป๋องแก่แล้วหมดสภาพแล้วบ่ ป๋องครับ อายิ้มหน่อยป๋องครับ ป๋องครับ ดำคอรอ ชาย love ก็อยู่ไม่ห่าง พี่ป๋องพี่ป๋องก็ไม่ห่างชาย love ขอบพระคุณแม่ FC นะคะที่ ฝากนมมาให้ชาย love ขอให้ แม่แม่ FC มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยลอตเตอรี่ค้าขายร่ำรวยนะครับ นะเลิฟเนาะ ชาย love กินนมรู้สึกว่าสีเหลี่ยมๆนะพี่น้อง กินนมรู้สึกเลี่ยมๆวันนี้ วันนี้แม่ก็ได้กล้วยมานำ กล้วยชาย love ดูดูกล้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวสิว่าอีแม่ แค่พูดนะครับซื้อกล้วยมา นี่คือกล้วย ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ พันกว่าบาทนะครับพันห้า คือกล้วย ยาชูกำลัง <laughs> ของชาย love ทั้งกล้วยทั้งนมพี่น้อง ทั้งกล้วยทั้งนม ทั้งกล้วยทั้งนม กินปนกันไป สับเปลี่ยนหญ้าอ้อย โอ้ของกินคุณชายหลาย บำรุงช่วงนี้กำลัง ขุนร่างกาย ให้อ้วนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะไปแข่งกับดาว และพี่บัว น้องอุ้มบุญพี่ปีใหม่ เดี๋ยวจะไปแข่งกัน นะเลิฟขุนก่อนครับช่วงนี้ขุนก่อนครับ ช่วงนี้กำลัง กักตุนพลังงาน โอ้แดดออกมาแล้วก็รู้สึก สดชื่น เห็นแดดแล้วก็มีแห้งพี่น้องเห็นแดดมีแห้ง รู้สึกกระปี้กระเป๋าพอเจอแดด คุณชายป๋อง คุณจะนอนหรือจะนั่งตรงนี้ตลอดไปบ่ คุณจะไม่ขยับเลยบ่ มันเย็นดีนะที่เนาะตรงนี้ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับคุณชายพี่ป๋อง อายุยืนพี่น้องเลี้ยงแบบบ้านเฮา ไม่ได้ขังปล่อยตามธรรมชาติ กินแบบธรรมชาติ กินไก่แบบคุกเข่านะพี่น้องกินกับก็ต้องคุกข้าว เลยร่างกายแข็งแรง พิมพ์เอ้ยพิมพ์ มันจะหักได้ลูก อยากถูต้นไม้แล้วนาง เดี๋ยววันนี้สายๆก่อน ให้พ่ออาบน้ำให้ แต่จ้าแล้วอาบน้ำได้ แม่พี่เป็นคนขี้หนาวนะพี่น้อง ถ้ากินน้ำกลัวพ่ออาบน้ำอย่าถอยหลังเลย ถ้าแดดออกไม่เป็นไรเขาไม่หนาวนะคะ เพมอย่าถูมันสิหัก โอ้ยดูโยก เพม ครับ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  อุ้ย ท่านี้แม่เลิฟก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้อง แม่เลิฟก็สิพยายามหาคลิปมาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ